จากกรณีของซุปตาร์สาวแองเจล่าเบบีได้รับข้อความถล่มหนักจากชาวเน็ตจีนและส่อโดนแบนหลังจากที่โลกโซเชียลลือกันว่าเธอนั้นนะคะ ไปร่วมชมโชว์คาบาเล่ของลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ Crazy House Show ปารีสฝรั่งเศส และในเวลาต่อมานะคะทาง Crazy House Paris ก็ได้ออกมายืนยันผ่านทางอินสตาแกรมระบุว่า เราตระหนักดีถึงความขัดแย้งรอบตัวของแองเจล่าเบบีแต่น่าเสียดายที่เธอไม่เคยไปเห็นการแสดงของ Crazy House Paris Official และเรายินดีที่จะเชิญเธอมาทุกเมื่อ นั่นหมายความว่าแองเจล่าเบบีเธอไม่ได้ไปดูโชว์ของลิซ่า แต่งานนี้นะคะ ดูเหมือนว่าชาวเน็ตจีนจะไม่เชื่อ พร้อมทั้งงัดหลักฐานออกมาโชว์อีกครั้งว่าแองเจล่าเบบีเธอไปดูโชว์จริงๆค่ะ ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม รายงานล่าสุดนะคะ ดูเหมือนว่าแองเจล่าเบบีกำลังได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ซึ่งก็มีข่าวลือว่างานประกาศผลรางวัลและรายการวาไรตี้ที่กำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้ การถ่ายทำซีรีส์พิเศษ และนิตยสารที่จะออกเร็วๆนี้ ก็เริ่มทยอยถอดชื่อออกจากงานดังกล่าวแล้วนะคะ การไปขับสตริปถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายในจีนค่ะ และถึงแม้ว่า Crazy House Paris จะออกแถลงการปฏิเสธ แต่ทางชาวเน็ตก็ไม่เชื่อนะคะ ซึ่งใครหลายๆคนนะคะก็มองว่าอะไรกันเนี่ย เพียงเพราะแค่ว่าเธอไปดูคาบาเล่โชว์ มันผิดมากเลยหรอ